แค่กินกล้วยทุกเช้าช่วยให้หาย10โรคนี้ได้โดยไม่ต้องง้อยา กล้วยเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆเพราะกล้วยนั้นเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วย B1 และ B2 ที่ช่วยในการเร่งเผาผลาญน้ำตาลและไขมันโดยหากใครเคยสังเกตเวลานักกีฬาโดยเฉพาะกีฬาเทนนิสเวลาจะลงแข่งหรือช่วงพักครึ่งมักจะกินกล้วยเพราะกล้วยช่วยฟื้นฟูร่างกายจากอาการเหนื่อยล้าได้เมื่อเวลาเรากินกล้วยในตอนเช้าซึ่งในปัจจุบันช่วงเวลาตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่เร่งรีบที่สุดบางคนถึงกับไม่กินอาหารเช้าหรือไม่ก็เลือกกินเพียงแค่กาแฟกับขนมปังเท่านั้นซึ่งถ้าหากลองเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งความเร่งรีบแล้วมากินกล้วยในตอนเช้าก็น่าจะสะดวกง่ายดายแถมกล้วยยังเป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์เยอะทำให้เมื่อกล้วยเคลื่อนที่เข้าไปสู่กระเพาะการย่อยก็จะไม่จำเป็นกล้วยจึงเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้และเริ่มดูดซึมไปใช้กับร่างกายได้อย่างรวดเร็วการกินกล้วยมื้อเช้ายังมีส่วนช่วยทำให้อาการท้องผูกหายไปและส่งผลให้อุจจาระที่ตกค้างอยู่ในร่างกายค่อยๆลดลงอีกด้วยบางคนที่มีน้ำหนักเกินไปนั้นไม่ได้เพียงเพราะมีไขมันล้นเกินเพียงอย่างเดียวแต่เนื่องจากมีของเสียสะสมอยู่ในร่างกายมากเกินไปต่างหากบางคนมีอุจจาระสะสมอยู่ในตัวตั้ง10กิโลกรัมแล้ว10โรคร้ายที่การกินกล้วยช่วยได้มีอะไรบ้างนั้นมาดูกัน 1. ป้องกันโรคโลหิตจางในกล้วยมีธาตุเหล็กสูงจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการผลิตฮีโมโกลบินในเลือด 2. ลดความดันโลหิตสูงมีธาตุโพแทสเซียมสูงสุดแต่มีปริมาณเกลือต่ำทำให้เป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่จะช่วยลดอันตรายอันเกิดจากเรื่องความดันโลหิตหรือโรคเส้นเลือดฝอยแตก 3. โรคท้องผูกในเนื้อกล้วยมีใยอาหารสูงเป็นตัวช่วยในการขับถ่ายให้ดีขึ้น 4. รักษาโรคซึมเศร้าเพราะมีโปรตีนชนิดที่เรียกว่าทริปโตเฟนเมื่อสารนี้เข้าไปในร่างกายจะถูกเปลี่ยนเป็นรีโรโทนินเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นตัวผ่อนคลายปรับปรุงอารมณ์ให้ดีขึ้นได้คือทำให้เรารู้สึกดีมีความสุข 5. รักษากระเพาะอาหารผู้ที่เป็นโรคกระเพาะหรือกระเพาะอักเสบควรรับประทานกล้วยบ่อยๆเพราะกล้วยมีสภาพเป็นกลางมีความนิ่มและเส้นใยสูง 6. ช่วยลดอาการเสียดท้องลดกรดในกระเพาะการกินกล้วยจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายจากอาการนี้ได้ 7. รักษาโรคลำไส้เป็นแผล เพราะเนื้อของกล้วยมีความอ่อนนิ่มพอดี เป็นผลไม้ชนิดเดียวที่ทานได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคลำไส้เรื้อรัง และกล้วยยังมีสภาพเป็นกลางไม่เป็นกรด ทำให้ลดการระคายเคือง และยังไปเคลือบผนังลำไส้และกระเพาะอาหารด้วย 8. เส้นเลือดฝอยแตก การกินกล้วยเป็นประจำในตอนเช้านั้นดีที่สุด จะช่วยลดอันตรายที่เกิดกับเส้นโลหิตแตกได้ถึง 40% 9. ช่วยบรรเทาอาการของริดสีดวงทวาร หรือในขณะขับถ่ายจะมีเลือดออกมา 10. ช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องของหญิงตั้งครรภ์ได้ เรียกได้ว่ากล้วยมีประโยชน์ไม่ใช่แค่เรื่องกล้วยๆเลยทีเดียวเลยล่ะครับ เลือกทานกล้วยได้บ่อยๆตามความต้องการ และทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆแบบนี้ในช่องกำลังดีในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ